คนมีบุญ พระกำลังจะออกบิณฑบาต ท่านเตรียมตัวไว้ออกบิณฑบาตดีกว่า ถามท่านว่าวันนี้ไปบิณฑบาต จะได้อะไรเป็นพิเศษ หมายถึงอาหาร ท่านถามว่าท่านอยากฉันอะไร ตอบท่านว่าอยากฉันผักบุ้งต้มกับน้ำปลาที่เขาหั่นพริกใส่ร่วมกัน ท่านบอกว่าพอกลับถึงวัดจะมีคนนำมาให้ ถามว่าเมื่อบิณฑบาตไม่ได้หรอกหรือ ท่านบอกว่าถือมาลำบาก เมื่อกลับถึงวัดจะมีคนนำมาให้เอง ท่านลากลับ ฉันก็ไปบิณฑบาต พอกลับมาวัด หลวงพ่อปานท่านเรียกเข้าไปหา ท่านถามว่า เมื่อคืนนี้คุยกับท่านท้าวมหาราชสนุกไหม เรียนท่านว่าสนุก ท่านบอกว่าท้าวมหาราชมาฟ้องว่ากลัวท่าน นึกในใจว่าเทวดานี่ปากบอนจริง แล้วรับกับท่านว่ากลัว ท่านบอกว่าขอผักบุ้งต้มกับน้ำปลาใส่พริกเขาไว้หรือ เรียนท่านว่าขอรับ ท่านหัวเราะ แล้วหยิบถ้วยใส่ผักบุ้งต้มที่ถอนทั้งต้น ผักบุ้งอะไร แปลกจริง มันใหญ่ขนาดแขนเกือบจะลงไปได้ ยาวหลายวา ถ้วยใส่เป็นถ้วยดินโบราณ โตเกือบเท่าชามกะละมัง มีน้ำปลาผสมพริก ไม่รู้พริกอะไร มันเผ็ดน่าดู แตะเข้าไปนิดเดียว น้ำหูน้ำตาไหล ท่านบอกว่า เก็บเอาไว้ ผักกินไม่หมด ตากแดดไว้ เอาไว้ดูเป็นอนุสรณ์ ถ้วยใบนั้น หายเสียเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ทราบว่าใครเอาไป ฉันไปอยู่เสียที่กรุงเทพ เพื่อเรียนภาษาบาลี ถ้าอยู่สมัยนี้ ลูกหลานคงได้ชมของโบราณ เป็นอันว่าเรื่องบวงสรวง ที่ท่านทั้งหลายสมัยใหม่มั่งเก่ามั่ง หาว่าครึหรือว่าไร้ผลนั้น มันไม่แน่นักหรอกนายเอ๋ย ทำกันจริงๆ ค้นกันจริงๆ คงเห็นว่าไม่ไร้ผล แต่เอาผลตามที่ควรเอา อย่าหวังผลเลิศจนเกินพอดี เชิญมาขอหวย เชิญมาขอให้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ นี่ว่าตามภาษาคนเก่า สมัยนี้บรรดาศักดิ์ไม่มีแล้ว ของเก่ายังเหลือ แต่ทว่าของใหม่ไม่มี หรือใครจะนึกมีเอาเองก็ไม่ทราบ เป็นอันว่า เรื่องบวงสรวงที่พูดมาแล้ว ขอผ่านไป มาพูดถึงท่านขุนด่าน ที่พวกฉันรู้จัก ก็เพราะเมื่อหลวงพ่อปาน ท่านจะสร้างวัดที่ไหน ท่านต้องบวงสรวงก่อนเสมอ เพื่อขอให้ช่วย เมื่อท่านบวงสรวง พวกฉันสามลิง รวมอยู่ด้วย จึงรู้จักท่านขุนด่าน เพราะท่านขุนด่านท่านรับเชิญมาในพิธีบวงสรวงด้วย ท่านขุนด่านเป็นเทวดาชั้นอำมาตย์ ของท่านท้าวเวสสุวรรณ เรื่องท่านขุนด่านขอผ่านไป คราวนี้มาวินิจฉัยกัน เรื่อง เทวดาสี่ทิศ ทิศตะวันออกมีท่านท้าวทัตตรสเป็นใหญ่ ในบรรดาคนธรรพ์ทั้งหมด พวกคนธรรพ์นี้ได้แก่พวกเทวดา ไม่ใช่คนธรรพ์ในเรื่องกากี เป็นเทวดาผู้มีบุญเคยบำเพ็ญฌานมาในสมัยเป็นมนุษย์ ทิศใต้มีท่านวิรุฬหกเป็นใหญ่กว่ากุมภัณฑ์ทั้งหมด ทิศตะวันตก มีท่านวิรูปักษ์เป็นใหญ่กว่าบรรดานาคทั้งหมด คำว่านาคในที่นี้ ไม่ใช่นาคตระกูลงู เป็นชื่อเทวดา หรือชื่อกองพลเทวดา ตัวจริงท่านเป็นเทวดาสวยงามมาก ทิศเหนือมีท้าวเวสสุวรรณเป็นใหญ่กว่ายักษ์ทั้งหมด ยักษ์ตระกูลนี้ไม่มีเขี้ยวเหมือนยักษ์ในโขนหรือหนังตะลุง มีรูปสวยเหมือนกัน ท่านทั้งหมดมีความสัมพันธ์กับมนุษย์มาก ตามที่ท่านบอก ท่านว่ามีหน้าที่รับทราบความประพฤติของมนุษย์ และมีหน้าที่อารักขา ชั้นดาวดึงส์จัดเป็นกองทัพเทวดา ที่รักษาเมืองสวรรค์ ถ้าจะเรียกเป็นกองทัพก็จัดเป็นสี่ทัพ คือ กองทัพภาคบุรพา ภาคทักษิณ ภาคปัจจิม ภาคอุดร รวมสี่ทัพด้วยกัน ท่านจะรบกับใครไม่ทราบท่าน แต่ละท่านไม่เห็นมีปืนผาหน้าไม้ เห็นมีแต่กระบองและอาวุธสั้น เมืองท่านคงยังไม่คิดสร้างปืนเพื่อรบกัน แต่ละกองทัพท่านคัดเอาคนที่ได้ฌานเมื่อสมัยเป็นมนุษย์ แต่ตอนตายไม่ได้เข้าฌานตาย ปล่อยตายตามยถากรรม เลยให้เป็นเทวดาชั้นนี้ เมื่อเป็นเทวดาอยู่ พยายามบำเพ็ญบารมี คือบำเพ็ญฌาน เมื่อกลับทรงฌานได้ใหม่ ท่านก็ไปอยู่ชั้นพรหม เป็นพรหมเลย เห็นท่านว่าอย่างนั้น และเคยทราบมาจากท่านที่เคยบอก และเคยไปนั่งดูเวลาเขาไป คิดว่าจะทิ้งวิมานไว้ จะได้เอาไว้เป็นที่พัก พอแกไป มันหายไปพร้อมกัน คือทั้งเจ้าของและวิมาน ไม่ยอมทิ้งทรัพย์สินไว้ให้คนอื่นใช้อีกเลย เทวดานี้ขี้เหนียวจัง ไม่เหมือนคน คนเมื่อตายแล้ว ไม่เอาอะไรไปเลย แม้แต่ตัว ยังไม่เอาไป ยกให้คนที่ยังไม่ตายทั้งหมด ตลอดจนความแก่ โรคภัยไข้เจ็บ ความทุกข์ความเร่าร้อน ไม่มีใครเอาไปด้วย ยกให้เป็นทรัพย์สิน เพื่อลูกหลานปกครองตลอดไป ใจดีจัง เทวดาขี้เหนียวกว่ามนุษย์เยอะ ลูกหลานทั้งหลาย วันนี้ดูเหมือนสาระจะน้อยไปนะ ที่มีก็เครียดเกินไป แต่ทว่ามันเป็นเรื่องควรรู้ไว้บ้าง ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง เป็นอันว่า เรื่องบวงสรวง หรือเชิญเทวดา ถ้าคนเชิญเห็น ก็มีผลตรงเป้าหมาย ถ้าเชิญดะ แบบชุมนุมเทวดา ก่อนที่จะเริ่มสวดมนต์ คนเชิญก็ไม่รู้ พระก็ไม่เห็น เรื่องของเรื่อง มันก็ว่ากันตามประเพณีนั่นเอง มีหรือไม่มี มาหรือไม่มา เทวดาไม่เกี่ยว มนุษย์มีหน้าที่เชิญ ก็เชิญตามธรรมเนียม บางรายแต่งทำนอง ดัดเสียหยดย้อยไปเลย ว่าแล้วเฉย มาหรือไม่มาฉันไม่เกี่ยว ความจริงก็ดีเหมือนกัน ถ้าพูดกันตามที่ถูกแล้ว ถ้าไม่คิดว่าทำกันตามประเพณี ตั้งใจเชิญด้วยความเคารพ มีผลไม่น้อยเลย ลองทำให้ใจสว่าง จากนิวรณ์เถิด จะรู้จะเห็นเอง วันนี้เหนื่อยเสียแล้ว ขอพักเท่านี้นะ ขอลูกหลานทุกคน จงมีตาทิพย์หูทิพย์ โดยทั่วกันเถิด สวัสดี วันนี้วันที่ห้าธันวาคม สองห้าหนึ่งสี่ ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาพอดี ฉันดีใจที่บ้านเมืองเรายังมีพระมหากษัตริย์ ด้วยการมีกษัตริย์นั้น ฉันเห็นว่าเรายังมีคนมีบุญ เห็นอยู่ในด้านการปกครอง แม้พระมหากษัตริย์จะไม่ได้ทรงบริหารประเทศ ด้วยพระองค์เองโดยตรงก็ตาม ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระประมุขของปวงชน ทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขได้ ด้วยบุญบารมีของพระองค์ เพราะคนที่เป็นกษัตริย์ได้นั้น ต้องมีบุญพิเศษที่ทำมาดีแล้ว และเป็นบุญยิ่งกว่าปวงชน ในขอบเขตคันธสีมาของพระองค์ ถ้ามิฉะนั้นแล้ว พระองค์จะทรงดำรงพระยศเป็นกษัตริย์ไม่ได้ เป็นอันว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคนมีบุญ ทุกคนจงโมทนาในความดีของพระองค์ และตั้งใจทำความดีตามที่พระองค์ทรงทำมา เมื่อไม่ทราบว่าชาติก่อน พระองค์ทรงทำมาอย่างไร ก็เรียกเอาความดี ที่พระองค์ทรงทำในชาตินี้ ทำอย่างพระองค์ แต่ไม่ต้องลงทุนเท่าพระองค์ พระองค์ทรงพระเมตตาปราณี เราก็เป็นคนมีเมตตาบ้าง พระองค์ทรงบริจาคทรัพย์ เพื่อความสุขของปวงชน เราก็บริจาคบ้าง พระองค์ทรงศีล เราก็รักษาศีลบ้าง พระองค์ทรงเยี่ยมเยียนประชาชน เราก็เยี่ยมเยียนบ้าง อย่างนี้เป็นต้น เราทำเหมือนแต่ไม่ใช่ทำเท่า คือพระองค์ทรงเมตตา สงเคราะห์คนและสัตว์ด้วยทรัพย์มาก เราก็ทำเหมือนพระองค์ ที่ทรงมีเมตตา สงเคราะห์ทรัพย์ ทำมากสละมาก แต่มากเท่าที่ทุนเราจะอำนวย ต้องแบ่งทรัพย์ก่อน ส่วนไหนที่มีความจำเป็นอย่างไร แบ่งปันไว้ เสียให้พอเหมาะ พอดีกับความจำเป็น ส่วนที่จะสงเคราะห์ต้องเป็นส่วนที่ไม่มีอะไรผูกพัน มีสักบาทหรือสลึงก็ตาม สงเคราะห์ไปตามที่มี อย่างนี้เรียกว่ามาก คือมากตามความจำเป็น เอากันอย่างนี้ ไม่ใช่ขี้ตามช้าง มันจะเกิดยุ่ง พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงสรรเสริญ คนที่ทำเกินตัว ที่แนะนำให้ทำ ไม่ใช่เพื่อหวังเป็นกษัตริย์ เพื่อหวังความสุขตามกษัตริย์ ด้วยพระองค์ทรงสร้างความดีมาอย่างนี้ จึงมาเป็นพระมหากษัตริย์ได้อย่างนี้ เมื่อปัจจัยความดีเดิมมีมา และพระองค์ก็ไม่ทรงทอดทิ้งความดีมาให้ขาดสาย กลับมาบำเพ็ญใหญ่ อย่างไม่เห็นแก่ความสุขส่วนพระองค์ เมื่อตัวอย่างความดี เรารู้เองเห็นเอง ก็ถือเอาความดีของพระองค์เป็นครู ทำบ้าง สร้างความดีบ้าง ก็จะพบดีและมีความสุข พระองค์มีความสุขอย่างพระมหากษัตริย์ดี เราก็มีความสุขอย่างราษฎรดี ต่างก็มีความสุขเหมือนกัน ต่างคนต่างสบาย พระมหากษัตริย์ก็ไม่ต้องหนักใจ เพราะพวกเราไม่ดี พวกเราก็ไม่ต้องระวังภัย ที่จะเกิดจากราชภัย คือความผิดทางกฎหมาย ต่างก็สบาย บ้านเมืองก็ร่มเย็นเป็นสุข ไม่ต้องมีตำรวจ ก็ยังได้เลย เป็นเมืองที่มีความสุขอย่างจริงจัง ความสุขแบบที่ฉันว่านี้ เห็นเขาลือกันว่า ศาสนาพระศรีอาริ ท่านมีความสุขอย่างนี้ เขาลือกันนะ คนที่เอาข่าวมาบอกฉันเขาเก่ง เขารู้เรื่องพระศรีอาริเกิด แต่เป็นข่าวดีที่ควรรับฟัง เพราะเขาลือกัน ทำเป็นข่าวให้คนสร้างความดี ฉันว่าน่าจะมีข่าวอย่างนี้มากๆ ฉันชอบจริงๆ เมื่อข่าวนี้มีมาก คนอยากดีอยากรวย อยากสวยอยากสบายมาก ก็ต้องทำความดี เว้นความชั่วมาก ต่างก็มีความสุขมาก ฉันเห็นชอบด้วยกับข่าวลือนี้ และอยากให้ลือกันมากๆ ทั่วๆไป อยากให้คนที่ฟังข่าวลือ อยากไปเห็นศาสนาพระศรีอาริจะได้เห็นความสุขของโลกเสียที ฉันเป็นคนแก่ หูมืดตามัว มองไม่ใคร่เห็นความสุขของโลก หูก็ฟังข่าว ความสุขของโลก ไม่ใคร่ได้ยิน ลืมตา เห็นแสงอาทิตย์ เขาเอาหนังสือพิมพ์มาให้อ่าน ก็เห็นแต่เรื่องทะเลาะกัน เรื่องฆ่ากัน เปิดวิทยุที่ลูกอัศนีให้ไว้ฟัง ก็มีเรื่องปล้นฆ่า มีเรื่องเดือดร้อน หูตาฉันเสียไป ที่เห็นและได้ยินอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะคนแก่ประสาทหูตาไม่ดี หรือว่าเขาเขียนข่าว อ่านข่าว ตามที่ฉันว่า ลูกหลานตาดี หูดี ช่วยฉันฟัง ช่วยอ่านให้ฉันฟังด้วย ถ้าหากอ่านไม่ผิด เพราะคนแก่ประสาทแก่แล้ว ฉันว่าโลกนี้ไม่น่ารักเลย มันเดือดร้อนจริงๆ รีบทำความดีเสีย ไปศาสนาพระศรีอาริดีกว่า ที่นั่นสบายมาก คนสวยน่ารักทุกคน รวยทุกคน มีความสุขทุกคน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทุกคน ไม่แก่กระย่องกระแย่งอย่างฉันทุกคน ทำดีอะไรหรือ ที่จะไปเกิดในศาสนาพระศรีอาริได้ ไม่ยาก ค่อยๆรักษาศีลห้า ไม่ต้องรักษาแรงศีลจะช้ำ จะตกใจกลัว จงค่อยๆรักษา อย่ารักษาแรง ค่อยๆ ดึงเอามาเก็บไว้ในใจ และทำตามทีละตัวสองตัว อย่าเอามาก จะหนักเกินไป รักษาตัวนี้ดีแล้ว ก็พยายามระมัดระวัง อย่าให้มีอันตราย เมื่อแน่ใจว่ารักษาได้ ไม่บกพร่องแล้ว ก็ค่อยๆ เอาตัวใหม่อีกตัว ทำอย่างนี้จนกว่าจะครบห้าตัว เรื่องเมตตา ให้ทาน เป็นการสงเคราะห์ ก็เหมือนกัน ค่อยๆทำ จากวงแคบ ลงทุนน้อย ไปหาวงกว้าง และลงทุนใหญ่ตามความสามารถของตนจะทำได้ ค่อยๆรักษาอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิ อย่าทำแรง อย่าทำมาก วันหนึ่งใช้เวลาสิบนาที เอาพระพุทธรูปมาตั้งตรงหน้า ยกมือไหว้ แล้วก็นั่งดูท่าน นึกถึงเฉพาะรูปพระพุทธ จะดูว่าท่านสวย หรือดูว่าท่านเป็นพระสมัยไหนก็ตาม เมื่อครบสิบนาทีก็พัก เอาพระพุทธเจ้าเก็บ วิปัสสนาก็ทำด้วย ไม่ต้องทำมาก ตั้งอารมณ์สักวันละห้านาที คิดว่าอะไรบ้างนะ ที่มันมีขึ้นแล้ว จะไม่เก่า จะไม่พัง คนและสัตว์ประเภทใด ที่เกิดแล้ว ไม่แก่ ไม่ป่วย ไม่ตาย ไม่ต้องกิน ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องทุกข์ คิดดู หาดู ค้นคว้าตำราเก่าๆ จะเป็นตำราอะไรก็ช่าง หยิบมาดู ไม่ต้องดูหรืออ่านมาก ดูที่ปกหนังสือว่า หนังสือเล่มนี้ใครแต่ง คนเขียนแต่ง เดี๋ยวนี้อยู่หรือตาย ทำเท่านี้แหละ ใช้เวลาวันละไม่ต้องมาก เท่านี้ก็ขี้เกียจ จะได้เกิดทันศาสนาพระศรีอาริ ฉันรับรองว่าทันแน่ ได้เกิดแน่ สวยแน่ มีความสุขแน่ ใครไม่เชื่อก็เชิญทำ เมื่อทำแล้ว ถ้าเกิดไม่ทันศาสนาพระศรีอาริ จะปรับฉันอย่างไร ฉันยอมทุกอย่าง ใครจะเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่ขัดคอใคร แนะนำให้คนทำดี ไม่ตกนรก